สวัสดีค่ะเด็กๆและก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูแอนและก็คุณครูเฟิร์นกันอีกครั้งแล้วนะคะในสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วยเรื่องของครอบครัวสุขสันต์นะคะในเรื่องของการมีส่วนร่วมกับการทำกิจกรรมในครอบครัวนะคะเด็กๆและในวันนี้นะคะคุณครูแอนก็มีภาพปริศนาคำทายนะคะมาให้เด็กๆร่วมทายกันนะคะเด็กๆร่วมทายกันนะคะว่าวันนี้คุณครูแอนนะคะมีภาพอะไรมานะคะ อ่าเด็กๆดูนะคะ ตอนนี้นะคะมีหมายเลขอยู่สามหมายเลขใช่ไหมคะหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองแล้วก็หมายเลขสามนะคะเดี๋ยวเด็กดูนะคะว่าเราจะเอาหมายเลขอะไรออกก่อนดีนะคะ อ่าเด็กๆอยากเอาหมายเลขอะไรออกนะคะ อ่าเอาหมายเลขสองออกก่อนดีไหมคะ อ่าหมายเลขสองออก ปิ้ง ออกไปแล้วนะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นภาพอะไร อ่ายังไม่เห็นใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราก็จะเอาหมายเลขหนึ่งออกอีกนะคะอ่าหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งออกไปแล้วเด็กๆเห็นหรือยังคะว่าเป็นภาพอะไร เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะอ่าหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขสามนะคะอ่าหมายเลขสามออกไป อ่าเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะเป็นภาพอะไรคะเด็กๆเป็นภาพครอบครัวของเรานะคะเป็นภาพครอบครัวใช่ไหมคะอ่าเด็กๆเห็นภาพครอบครัวแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูแอนนะคะจะมาสอนเด็กในเรื่องเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในครอบครัว เด็กๆพอทราบไหมคะว่าเด็กๆเนี่ยตัวเราเนี่ยตัวเล็กๆนะคะเป็นเด็กเด็กระดับชั้นอนุบาลเราสามารถมีส่วนร่วมหรือช่วยทำกิจกรรมในครอบครัวได้อย่างไรบ้างคะ อ่าเด็กๆสามารถทำช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรได้บ้างคะ หนึ่งเลยช่วยเลี้ยงน้องนะคะเราสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงน้องได้นะคะเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไปทำกับข้าวให้เรานะคะเราก็สามารถช่วยเล่นกับน้องได้นะคะอ่ะภาพต่อไปค่ะ ภาพอะไรคะ ช่วยทำความสะอาดบ้านนะคะเราเป็นเด็กนะคะเราก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านได้นะคะอย่างเช่นว่านะคะเรามีเราทำ เศษหรือมีขยะอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆก็ไปหยิบไม้กวาดกับวุ้นเต้านะคะหรือที่โกยขยะนะคะมานะคะเพื่อที่จะกวาดเศษขยะเนี่ยไปทิ้งขยะนะคะ อ่าและอีกภาพหนึ่งล่ะคะเราสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรได้บ้างคะ อ่าช่วยเก็บของเล่นเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆก็สามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บของเล่นของเรา เรานะคะ เป็นคนเล่นของเล่นเองนะคะ เราก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บของเล่นนะคะ แต่เด็กๆบางคนนะ คุณแอร์คุณครูแอนเคยเห็นนะคะ เด็กบางคนนะช่วยคุณพ่อคุณแม่นะทำกับข้าวง่ายๆด้วยได้ด้วยนะคะ เด็กๆบางคนนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างผัก อ่า เห็นไหมคะ บางคนช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างผักก็ได้นะคะ อ่า เด็กๆคะ เด็กๆนะคะ สามารถนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกิจกรรมในบ้านได้ง่ายๆนะคะ เรามีส่วนส่วนร่วมในกิจกรรมในบ้านของเราได้นะคะ เด็กๆนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูแอนนะคะ ก็สอนในเรื่องกิจกรรมการมีส่วนร่วมในครอบครัวที่เด็กๆสามารถทำได้ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์ในวันนี้กับคุณครูเฟิร์นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่กับคุณครูแอนนะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเฟิร์นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเฟิร์นก็มีคำศัพท์น่ารู้มาให้เด็กๆ ได้อ่านตามคุณครูเฟิร์นนะคะ คำแรกเด็กๆ อ่านตามคุณครูเฟิร์นเลยนะคะ F A M I L Y อ่านว่า family แปลว่า ครอบครัว เด็กๆ อ่านตามคุณครูเฟิร์นอีกหนึ่งรอบนะคะ F A M I L Y อ่านว่า family แปลว่า ครอบครัว และวันนี้นะคะ คุณครูเฟิร์นก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษเป็นตัวเลขนะคะ เลขหนึ่งถึงห้ามาให้เด็กๆ ได้อ่านตามคุณครูเฟิร์นนะคะ เด็กๆ อ่านตามคุณครูเฟิร์นเลยนะคะ O N E one หนึ่ง T W O two สอง T H R E E T สาม F O U R four สี่ F I V E five ห้า เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กับครูเฟิร์นไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปเรียนกิจกรรมสร้างสรรค์กับครูเฟิร์นกันเลยค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเฟิร์นในกิจกรรมอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์ ให้เด็กๆหยิบใบงานที่มีเด็กกำลังทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กำลังรดน้ำต้นไม้นะคะ เดี๋ยวครูเฟิร์นอ่านคำสั่งให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบนะคะ คำสั่งคือ ให้เด็กนักเรียนระบายสีรูปภาพ เด็กกำลังรดน้ำต้นไม้ให้สวยงาม เด็กๆอยากทำกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากทำกันแล้ว เราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย เด็กๆก็ได้เรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ไปแล้วใช่ไหมคะว่าในการทำใบงานครั้งนี้มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง วันนี้ครูเฟิร์นก็เลือกใช้สีไม้ค่ะ เด็กๆจะใช้สีเทียนก็ได้นะคะ ถ้าบ้านเด็กๆมี หรือถ้าบ้านเด็กๆมีสีไม้เด็กๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆอยากทำกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากทำแล้วมาทำพร้อมครูเฟิร์นเลยค่ะ เด็กๆเกร็งมือไม่ให้ออกนอกเส้นนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆก็ระบายไป ให้ครบทุกอันเลยนะคะ เด็กๆ ของเด็กๆใกล้เสร็จยังคะ ของครูเฟิร์นใกล้เสร็จแล้วนะ เด็กๆค่อยๆทำนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ เด็กๆก็ระบายสีให้ครบทุกอันเลยที่อยู่ในใบงานนะคะ เด็กๆ นี่ของครูเฟิร์นเหลือน้ำก็เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ เด็กๆค่อยๆทำ เด็กๆเกรงมือนะคะ ไม่ให้ออกนอกเส้น ถ้าออกนอกเส้นใบงานของเราก็จะไม่สวยนะคะ ไงคะ เด็กๆเกรงมือนะคะ ไม่ให้ออกนอกเส้น นอกเส้นสีดำ ถ้าเด็กๆออกนอกเส้นสีดำใบงานของเราก็จะไม่สวยนะคะ เด็กๆ นี่ของเฟิร์นก็เสร็จแล้ว นี่ค่ะ ของครูเฟิร์น
ค่ะ และนี่ก็เป็นใบงานของคุณครูเฟิร์นที่คุณครูเฟิร์นทำเสร็จแล้วนะคะ ของเด็กๆทำกันเสร็จหรือยังคะ ถ้ายังไม่เสร็จเด็กๆทำกันเรื่อยๆนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปเข้ามาที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนของตนเอง หรือจะเป็นกลุ่ม Facebook ของห้องเรียนตนเองก็ได้นะคะ และวันนี้ก็หมดเวลาในกิจกรรมสร้างสรรค์กับครูเฟิร์นแล้ว แล้วพบกับครูเฟิร์นได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ